โอ้ยละนอ เดือนเดือนเพิ่นว่าเดือนสามเต่าตามประเพณีเฮา เพิ่นเอาบุญเข้าจี ตกมาหอดเดือนสี่บุญพระเวทเด้อเทศแล้ว ลดถึงพร้อมแห่กันลอนอ่อนซ้อนเด โอ้ยน้อยน้อ โอ้ยน้อยละนา ถึงเวลาของโตละได้ละเพิ่นกำหนดไว้แล้ว
ถ้าแม่ใหญ่เฒ่ามาบอกอีหลี คำว่าถึงเวลาที่มาบอกหลาน คือสิแม่นต้องเป็นหมอลำแม่นบ่ <sighs>
<coughs> ได้สมุดอีหยังน้อผู้สาว
ยากหยังนำกูอีเหี้ยน
เขียนจดหมายหาผู้บ่าวบ่หรือว่ามีคนดามใจแทนไอ้โปงลางละบ่น้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเซาเว้าเด้อมึงเว้าอีกกูบ่พามึงไปยามเบ็ดแท้มื้อแลง ผีตีนบ้านหลอกกูสิสมหนังเบิ่ง
โอ้ยเว้าซ้ำนี่ก็เครียด ไอ้กุ้งคนงาม
พูด คนสิพามึงไปมื้อแลง
อ้าวว่าไงเพื่อนเก่า แก่
คันมึงบอกคำว่าแกอีกถึกสันบักจกกูแท้
ไรวะวัยรุ่นไม่เข้าใจเลย
บ่เข้าใจก็สร้างมึงมีธุระหยัง
มาหาไก่ อุ้ย มาเดินเล่น
มึงอย่ามาหาลักไก่นะหมู่นี้เด้อถึงนั่งสติ๊กเอ่ยกูเด้อ
ไรวะ มึงเห็นกูเป็นโจรติ หน้ากูเหมือนโจรตรงไหน
เบิดสุหม่อง นั่นนั่นนั่นกูเห็นอยู่เด้อ
โอ้ โอ้โอ้ยละนอโอ้ โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย สิล่ำเป็นบ่วะ โอ้ โอละนอ โอ้ โอ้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  โอละนอ
แม่งเอ้ยกูกำลังสิได้กับผู้บ่าวเบิดอารมณ์เลย เสียงคือหมาถือค้อนนี่ก็อยากฮ้อง นี่ดอก ไม่หลุดอารมณ์เสีย
อุ้ยเอาปีตาได้อุ้ยเราสิไปใส่หวะ
แม่งคักแท้
กูสั่งคัก มึงกูขี้เดียดมึงคักอีปอบมึงเอ้ย มาเบิ่งเมาหน้าเจ้าของข้าแต่แน่ผู้บ่าว เฮ้ยบ่แม่น หน้าปัน เขียวโกนยังก็บ่ฟังข้าแต่แน่ผู้บ่าวบ่เบิ่งหมู่ แถมลากหมู่เขามาอีกอีห่ามึงเอ้ย กูเหลือใจคักกับอีห่านี่เป็นหมู่กันมากกะจักอิหยังกูกูได้หมู่ซัวตอนกูนึกว่าแต่ได้หมู่ดี
กูยังสลาดกว่ามึงแล้วอีห่าปอบมึงนี่
พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่เอ้าประกาศอย่างเนี้ยพาเสียไหม
เออ พาตายที่
โอ้ยพระพุทธรูปเสียไหมพ่อผู้ใหญ่ ประกาศเลยนะเร็วเร็วเร็ว
พาตายไปประกาศเอาเองเลยไม่อยู่บนไม่อยู่ไป
ข้าจะเมาจะแตกเราไหม โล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  อันนี้มันเป็นเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเด้อแต่ก็มีแนวมาแจ้งข่าวให้ทราบว่า ตอนนี้พระพุทธรูปองค์เตี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเฮาได้ถูกลักไป เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน นำจับโจรมาให้ได้ จึงเรียนมาเพื่อทราบลงซื้อ ออฟฟี่คอเล่าเหล็ก โอ้ยเหนื่อย
ฮะ ผ้าเสีย
เอ้ยพาเสีย เอ้ยพาเสียเอ้ยยา
ไปนั่นทำแม่
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ไปเอาพากูไป
เออมึงเจอกูแท้สู้เลย
เฮ้ย พระที่เคยปกป้องหมู่บ้านเฮาเสียเป็นจังซี่มันต้องเกิดอาเพศใหญ่แท้แท้
และแบบนี้ บ้านเฮาสิเป็นจังไดต่อ สิมีแต่แนวเป็นตาย้านเข้ามาแท้บาดนี้
ข้อยก็บ่ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นดอก แต่ถ้ามันไปตกในมือคนบ่ดี มันสิมีแต่แนวพังพินาศ
แล้วโจรมันสิเอาไปเฮ็ดหยังพ่อผู้ใหญ่พระเก่าๆน่ะ
โจรมันต้องเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านนี่ คนรุ่นหลังสิบ่มีไผฮู้เลยว่า อยู่ในนั้นมีอีหยัง
แล้วในนั้นมันมีหยังเหรอพ่อผู้ใหญ่
ข้อยสิเล่าเรื่องย้อนไปสมัย สามสิบ ปีที่แล้ว หมู่บ้านเฮานี่มีครูหมอลำคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น และคนในหมู่บ้านก็เลื่อมใสศรัทธาเพราะเพิ่นเป็นหมอลำดังในย่านนี้ บ่โดนเพิ่นได้รับลูกศิษย์สองคนมาเรียนเป็นหมอลำ คนหนึ่งลำดีลำเก่ง อีกคนหนึ่งมีความอิจฉาริษยา แล้วก็ไปสืบรู้ว่าครูหมอลำของเจ้าของมีของดี คือรูปแก้วสาริกา ศิษย์คนนั้น ก็เลยลงมือฆ่าครูหมอลำเพื่อเอาของดีที่ว่ามาครอบครอง ต่อจากนั้นมาบ่โดนศิษย์คนนั้นก็โด่งดังไปทั่วทุกแห่งหน และเริ่มหลงเจ้าของประพฤติผิดในกาม เล่นการพนันติดเหล้า โดยที่เขาบ่ฮู้ว่า คนที่ครอบครองของสิ่งนั้นต้องอยู่ในศีลในธรรม หลังจากที่หมอลำคนนั้นถือศีลธรรมบ่ได้ ชื่อเสียงก็เริ่มหายไปเงินทองก็เริ่มเบิด หนำซ้ำนำหายนะมาสู่หมู่บ้านด้วยการไปเอาโรคระบาดมาติดคนในหมู่บ้าน ไทบ้านล้มตายกันบักหลาย สุดท้ายแล้วพ่อของข้อย นั่นคือพยาบาลสมัยนั้น ก็เลยจำเป็นต้องให้คนไปแย่งเอาของหมอลำคนนั้น แล้วก็เอาไว้ในพระพุทธรูปเก่าๆที่กำลังถูกโจรลักไปตอนนี้ แล้วหมอลำคนนั้นก็หายไปเลย บ่ฮู้ว่าเป็นหรือยัง
แสดงว่ามันต้องเป็นคนที่รู้ ว่าในนั้นมีหยัง
คนที่ฮู้เรื่องนี้มีอยู่ห้าคน คนที่หนึ่งคือหมอลำโชติ ศิษย์เอกของ ครูคนนั้น คนที่สอง คือหลวงพ่อ คนที่สามคือพ่อของข่อย คนที่สี่ คือยายเฒ่าของกุ้ง คนที่ห้าคือข่อยเอง
ไปข้าสารหมู่เฮาก็พากันไปนำหาโจรกันติล่ะ
รถมันง่ายอีหลีวะ อยู่บ่นอนเลยค่ะ
อยู่อยู่เอายังไง
คือเก่าน่ะนะ ถ้าไม่ถามอีกเทื่อนี่แสดงว่าใส่ใจได้นี่
โอ้ย ข่อยจื้อได้อยู่ว่าเจ้ามากหยังเจ้าสิเอาเปกหาหรือเจ้าสิเอาเปกสิบ
เออ รู้ใจจริงนะ เอาไปสิบจ้า เดี๋ยวไม่ได้ไหมค่ะเด้อ
โอ้ยแถมประจำนั่นล่ะ เอาเปกสิบบาทเจ้า
เอ้า อีกลุ่มมันน่ะมันไปใส่มาดึกๆดื่นๆสงสัยมันหนักเบาคัก
โอ้ยเขาสิมาแต่ใส่เขาสิไปใส่ก็คือยากน้ำเขาเถอะเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้าก็ได้เนาะอยากหูอยากเห็นค่ะ
ตัวบ่ฮู้สันติเอ้านี่โทรโข่งหน่อยหมู่บ้านพุ่นเด้
คุณนะ
เออ ฮู้เบิดทุกเรื่องต้องการละเวกนี่ผู้เดียว
โอ้ยแล้วแต่เจ้ารถ
อืมพ่อใหญ่แม็กจะว่าเพื่อนคอยตีเจ้าอ่ะ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่จ้าบ่จ้าไผสิกล้าว่าเพิ่นคนสวยเนาะ
บ่ดีแล้วเจ้า อืม คมแขว ขอบคุณสำหรับเราฟรีได้อไอเวก
อีหยังวะเรียกได้นี่ เอ้า
อีกโอ้ย
สามแปด แปดสาม สี่หนึ่ง หนึ่งสี่
กอฟฟี่แน่ยังอ่ะ
เก่งอยู่เก่งอยู่
เก่งยังวะ
ก็ได้ค่าเรานะ
เฮ้ย ของสุยางมึงเนาะ
เอ้ากุ้งน้องกินเหล่ามาติ กินหอมมาเลย
เว้ย ดังคือดีนะวะ
เอ้าบักนี่อีกผู้หนึงแม่ สแต็กเราในวัดแม่ บ่ย่านบาปบ่ โอ้บักกี่บาปใหญ่เอ้ย
ผมไม่กลัวหรอกบาปนะ ถ้าใครกลัวบาป ไม่ต้องกินก็ได้
โอ้บ่ได้ถือสาปานนั้นดอกสิปลงอาบัติเอาดอก เอามาแหน่จักโบก
อะไร อ๋อ
ว่าตัวมันสิอดบ่ได้วะ
หามันดี หามันดี
เออ หมอฟี่
อืม
กูเคยได้ยินแม่ยายเฒ่าเว้าเรื่องนี้อยู่เด้
เรื่องอีหยัง
เอ้าก็เรื่องลูกแก้วสาลิกาเด้มึง แต่เราบ่ได้บอกว่าเราเอาไปไว้ไส
ห่วย คันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนี่ หมู่บ้านเราจะเกิดอาเพศครั้งใหญ่เลยเด้คิดว่า
มันก็ดีคือกันเด้มึง อาจจะได้พ่อพ่อกับแม่มึงก็ได้
เรื่องนั้นกูเศร้าคิดไปโดนละ ตั้งแต่เกิดมา ก็กูไปทิมในวัดโลด กูเศร้าอยากนำหาเราเลยล่ะ
โอ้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 
โอ้บักข้าโอเว่นบักข้านี่ กูว่ามันเสียวมึงได้ปะนี่บักนี่
ยอมยอมยอม
โอ้
ยอมยอม
รูลาพาเปียกได้คืบเสียวศอก บ่จักผู้น้อยผู้ใหญ่ คันอยากไถ่โทษลิ้นมาโบกง่ายๆเบิ่ง
จะเสียงดังทำไม
บาดใดแท้
อืม อ่ะ
จัดไป
ไอ้โบกง่ายแต่วะ
ตามคำครู เอาสเปคไหมไอ้กุ้ง
บ่บ่ กูสิพาอีเหียนไปยามเบ็ดอยู่ เอาล่ะกูก็ไปก่อน ไปก่อนดอก
เอา มันๆเด้อ
ทำไมเจ๊กุ้ง เราฟ้าไป
จังว่าที่ล่ะ เดือนนำผู้บ่าวบ่จ๊ะ
อะไรวะ
โอ้ย ลูกก็ไม่สูงไผผ้ากินดอกในวัดในว่าเนี่ย ลูกลูกกาแฟไปหาเอาน้ำในสิไปบิณฑบาตเดี๋ยวนี้
โอ้ย พอไปรถไปรถมือนี้ค่อยข้านไปเลย
โอ้ยบอกง่ายข้างนอกบอกนี่โอเค อย่าลืมพากันไปนำหาพาซอยใช่บ้านน้ำเด้อล่ะ
เอาว่า โอ้โอเคโอเคสิกแลกสิไปนำหาปลาซอยได้บ้านหรอก
เออ เฮ้ย
เอ้ย
ลุกลุกลุกไป
นี่ยังอ่ะ
เอา หาพาสวยเขา ลุกนอนเลย
เอ้าบักนี้มึงมาแก่ส่งกูเฮ็ดหยังบักนี้ โอ้
เอา
เบรกเบรก
เอาเบรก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 
โอ้ย โอ้ยลูกพี่
ออกมาแล้วใส่กี่ปม
โอ้ยมาที่เฮียงลูกพี่
ผู้ใดล่ะเนี่ย
โอ้นี่น้องสาวผม อีมิงอด
อ่า
พอดีมันตกงานเลยได้ฝากงานใหม่แหละ
ใครอยู่ดีกับพวกมึงสองคนอยู่ บอกว่าคอยหูเรื่องอีนี่มากก็สิหูเรื่องกับพวกมึงอยู่ดิกูคอยปากคอยเว้า เออกี่โปมกูว่าเรื่องที่พระพุทธรูปมันหายไปของหมู่บ้านเท่านี้ในฐานะที่กูเป็นลูกกำนันนี่สินิ่งดูได้บ่ได้ได้กี่โปมกี่ได้ เขาต้องไปหาจับโจรกัน บอกกี่โปม บอกกี่โปม กี่โปม หาง กี่โปม กี่โปม กด นอนมาตาใส
โอ้ยจัดการมันนี่เลยพี่บอกเด้บอกเด้
จัดการมึงนี่ละก่อนนี่มึงมาฟังกูเลย
ปวดเลยครับ
กูหูไปใส่
โอ้ยมันเนี่ย มันบ่อยู่
กูหูมันบ่อยู่กูเห็นมันนี่มันไปใส่
โอ้ยมันนี่ มันไปใส่กับสิ่งอย่างมันเนื้อ
กูนั่งอยู่นี่มึงสิซีมหาสิแตกหยังกูละปวดหัวกับพวกมึงสองคนอีหลี สมองพวกมึงนี่ไปไปไป
ไปเองพี่ ร่างกายต่อการประทะเหรอ วิ่งบอกว่า
ไปนี่ก็ไป
ไป ไปไป
โอ้
ฝีมือบ่ตกอีหลีโก
บ้า ได้การได้การวะ
อืมมาเลยบักโจรและยาซ้ำไหนกูบ่มีพลาด
มึงสิฟ้าไปใช้มึงก่อน
ขอไปจับโจร
มึงตบหัวตบพี่หยัง
ตบมึงขึ้นก็ได้
กูงองกูเต้นละคนอยู่
เป็นหยังเอา
โจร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 
เอาโจรโจรโจรเร็ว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  หยุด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 
มึงใช่ไหมรักพระ ฮะ
มึงบอกกูแลนนะมึงเหมือนมือแล้วเนี่ยตบกับบาลแล้วจะผ่าซะ
เฮ้ย
ไปเลยมึงไปวะ ไปเลยดิ
เพื่อความสงบของบ้านเรา เจ็บแค่นี้พี่ยอม ถ้าพี่ไม่ตัดสินใจวิ่งชนโจรนะจ้างก็จับมาได้หรอก
ถึงเจ้าจะคือวิบากเจ้าเป็นฮีโร่ของข่อย
โอเบนบ่ว่าแล้ว ว่าแล้วไก่กูไม่เสียรู้แถบกูเบน
ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่รู้มันอยู่ในมือของผมได้ไงครับสงสัยมันจะบินมาเองครับ
ในที่สุดเราก็ได้ตัวคนผิดมา
ไม่ผิดหรอก คนนี้แหละโจรหลวงปู่
โอ้ยก็หมายถึงคนเฮ็ดผิด
ตี
เออ
คันบ่ฆ่าบักเว้นนะมึงเจ็บตัวร้ายกว่านี้บักโจรขี้กาก
เหม็นยังวะ เหม็นขี่ ขี่โอ้ ขี่คุย
มึงเศร้าเลยกุ้งถ้าบ่ได้ลูกกำนันจังกูอะ จ้างก็จับโจรบ่ได้มึงน่ะเกะกะกูซื่อ
เฮ้ยเขาบ่ได้บักเว้นมึงก็จับบ่ได้ดอกบักคำ
เดี๋ยวมีเวลาเถียงมีมึงดอก บักจิปม
มา
ถอดถามดอก
ได้เลยครับ
โอ้ยปักปัญญาอ่อนมึงไปถอดกางเกงมันเฮ็ดหยังกูบอกให้ถอดผ้าปิดหน้ามัน
เอ้า
เออ
เจ้าก็บ่บอกมันชัดเจนเนาะ
มึงก็สิปัญญาอ่อนปานนั้นตี มึงไปถอดส่งมันเฮ็ดหยัง
บอกก็บอกบ่เบิด ประสาท
ห่วย มันคือบ่มีลูกแก้วสาลิกาหลวงพ่อ
เรื่องนี้ข่อยเป็นคนเอาออกมาเอง ย้อนย้านว่ามันสิเกิดหายนะขึ้นอีก ก็เลยให้ยายเฒ่าของอีกุ้งเอาไปฝังดินไว้ ไกลแสนไกล ที่บ่มีไผสิไปพ้อ
ห่วย แต่ว่ามันมีกระดาษอิหยังน้ออยู่ในนี้ อันนี้มันน่า สามสิบปีข้างหน้าฟ้าสิเปลี่ยน หมอลำใหม่สิกำเนิดสิพาบ้านให้หุ่งเฮือง
มันน่าสิเป็นคำทำนายของยายเฒ่า อีกุ้งเมื่อสามสิบปีก่อน ครบสามสิบปีแล้วคำทำนายนั้น บ่ฮู้ว่าสิเกิดกับไผเด้อบาดนี้
ทนบ่ไหวแล้ว อย่าคู่กันด่าโจรไผกันเบิ่ง
จบเกษตรเอกเฝ้านา จบมาก็เฝ้าทง จนอีพ่ออีแม่ปลง บ่เฮ็ดงงน้อเฮ็ดงาน มีหมอลำจองนาน งานบ้านบ่เคยสร้างมวนจนสอดแจงจางปางยันวางบ่มีถอย